เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถเชฟ captiva ดีเซล คันนี้นะคะ ถอดทั้งระบบออกมาเช็ครั่วนะคะ แล้วก็ล้างระบบนะคะ ตอนนี้ความเย็นพร้อมส่งงานลูกค้าค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้าน anurakair ขอบคุณค่ะ
จะไปหูนึกว่ามีแล้วไง
เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถเชฟ captiva ดีเซล ตอนนี้นะคะ เราถอยรถออกมาจอด test กันกลางแดดนะคะ อุณหภูมิภายในรถก็อยู่ที่ 6 องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 32 องศานะคะ ด้านค่าความร้อนนะคะ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ คอมตัดนะคะ คอมทำงานค่ะ คอมแอร์ตัดต่อปกตินะคะ ปิดฝาเติมน้ำยาแอร์ให้เรียบร้อยทั้งสองฝานะคะ น้ำแอร์ก็หยดดีนะคะ เช็คหลังถอดซ่อมนะคะ อุณหภูมิภายในรถนะคะ ก็อยู่ที่ 7 องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 25 องศานะคะ เราเดินเบาจอด test กันกลางแดดเลยนะคะ ระบบไฟปกตินะคะ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาใช้งานได้ปกตินะคะ ไฟฉุกเฉินใช้งานได้ปกตินะคะ เช็ควิทยุนะคะ ลดเสียงเบาเสียงได้ปกตินะคะ เปลี่ยนคลื่นได้ปกตินะคะ
20 วันไปก่อนแล้วค่อยไปตรวจไปเช็คดู นะครับอย่าเพิ่งไปตรวจตอนกินนะครับฝากเอาไว้
ลดเสียงเบาเสียงที่พวงมาลัยได้ปกตินะคะ
ครั้งละ 60 บาทครับ
หน้าปัดนะคะก็ประกอบให้เรียบร้อยนะคะ เกะก็ประกอบให้เรียบร้อยนะคะ เซตอะไหล่เก่าของรถเชฟ captiva ดีเซลนะคะ หลักๆเลยนะคะ ก็จะเป็นน้ำยาล้างระบบนะคะ ที่ล้างภายในตู้หน้าตู้หลังแผงแอร์แล้วก็ชุดสายน้ำยาแอร์นะคะ แล้วก็จะมีสายน้ำยาแอร์นะคะ ที่เปลี่ยนนะคะ expansion valve ตู้หน้าตู้หลัง ใส่กรองไดเออร์ ลูกยาง O-ring ทุกข้อต่อนะคะ มีทั้ง O-ring เหล็กแล้วก็ตัว O-ring ยางนะคะ แล้วก็มีกรองแอร์ค่ะ
รถเชฟ captiva ดีเซล แอร์เย็นได้20องศานะครับรถ เคยแอร์ไม่เย็นแล้วก็เติมน้ำยาแอร์มาครั้งหนึ่ง ตอนนี้ในรถเย็นได้20องศา แต่ค่าความร้อนระบบแอร์ค่อนข้างสูง เกือบ250แล้วนะครับ เดี๋ยวลองเติมน้ำยาเพิ่ม1ขีดครับ น้ำยาเพิ่ม1ขีดนะฮะความร้อนเกิน250พัดลม speed 2ทำงานนะครับ ความเย็น หลังเติมน้ำยาเข้าไป1ขีดนะครับ ลงมา13องศา ความร้อน speed 2ลงมาไม่เกิน250ตู้หลังตอนนี้ลงมา14องศา อุณหภูมิรอบรถตอนนี้อยู่ 37.9 รถผ่านการใช้งานมาแล้ว126325 126,325 กิโลเมตร รถเข้าเติมน้ำยาแอร์ตอน 3:41 น.นะครับ เดินเบาความเย็นลงมาได้11องศานะครับ พัดลมทำงานปกติทั้งสองตัว
ยกคอนโซลของรถเชฟนะคะ
รถเชฟ captiva นะคะ วันนี้ ช่างได้ลงมือนะคะรื้อภายนอกออกมาเรียบร้อยนะคะ ก็คือจะมีส่วนคอมแอร์นะคะ แล้วก็แผงแอร์นะคะ ภายในรถนะคะ คือส่วนของข้างหน้านะคะ ก็ยกหน้าปัดนะคะนำตู้แอร์ออกมาเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ ส่วนหน้าปัดนะคะ ยกออกมาเรียบร้อยนะคะ ส่วนของด้านหลังนะคะ ก็คือตัวตู้แอร์ด้านหลังนะคะ ช่างทำการถอดออกมาเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ คอมแอร์นะคะ ตัวนี้ส่วนของแผงแอร์นะคะ สรุปนะคะ วันนี้ช่างทำการถอดอะไรออกมาหมดเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยววันจันทร์นะคะ ช่างจะลงมือลุยงานให้ต่อนะคะ ของรถเชฟ captiva ค่ะ
ชุดอะไหล่ของรถเชฟ captiva ดีเซลนะคะ คันนี้นะคะก็ถอด แผงตู้หน้าตู้หลังนะคะ ถอดทั้งระบบออกมาเช็ครั่วนะคะ คันนี้วิ่งมาแล้ว 120,000 กว่ากิโลนะคะ จะสังเกตตัวไส้กรองนะคะ จะมีเศษอลูมิเนียมนะคะ แล้วก็ตัวไส้กรองค่อนข้างดำนะคะ ภายในระบบนะคะ ตรงไส้กรองนะคะ ก็ค่อนข้างดำนะคะ แสดงว่าภายในระบบนะคะ ก็จะต้องดำนะคะ เราก็จะต้องล้างระบบนะคะ เพื่อเคลียร์น้ำมันดำๆออกนะคะ ตัวสายน้ำยาแอร์นะคะ ก็ที่เห็นชัดเจนก็คือมีคราบรั่วทั้งสองเส้นนะคะ แล้วก็ตัวเส้นด้านบนตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวติดรถนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ จะดัดแปลงมาแล้วนะคะ นี่นะคะ จะมีคราบรั่วซึมชัดเจนนะคะ เป็นไอน้ำมันนะคะ ส่วนตรงนี้จะแห้งอยู่นะคะ ตัวสายเส้นแรกนะคะ ท่อนแรกตัวนี้นะคะ ก็มีไอน้ำมันมีคราบน้ำมันอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูสายอีกเส้นกันนะคะ ตัวสายเส้นนี้นะคะ ก็มีการดัดแปลงมาแล้วนะคะ ไม่ใช่ตัวติดรถนะคะ แล้วก็จะมีคราบรั่วซึมตามข้อต่อนะคะ นี่นะคะ มีคราบรั่วซึมแบบนี้เลยนะคะ คอมแอร์ของรถเชฟ captiva ดีเซลนะคะ ตรงนี้นะคะจะมีคราบรั่วนะคะ เป็นคราบน้ำมันซึมๆนะคะ ไม่แน่ใจว่ารั่วหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะได้เช็ครั่วดูนะคะ นี่จะเป็นหน้าคลัตช์ที่ใช้งานมาแล้ว 120,000 กว่ากิโลนะคะ เดี๋ยวเราจะเช็คลูกปืนดูนะคะ ตัวลูกปืนมีเสียงดังนะคะ ภายในคอมนะคะ ที่เราเห็นตัวไส้กรองดำๆนะคะ ด้านในภายในคอมนะคะ ก็จะมีตรงแกนตรงนี้นะคะ ที่ดำๆนะคะ แต่ว่าบางส่วนก็ยังขาวอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะได้ถ่ายน้ำมันคอมออกมาดูกันนะคะ ไม่มีน้ำมันคอมออกมาเลยนะคะ ไม่มีน้ำมันคอมออกมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ เติมน้ำมันคอมใหม่เพิ่มนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องเช็ครั่วตัวคอมแอร์ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องล้างระบบนะคะ คอมลูกนี้ก็จะต้องใช้น้ำมัน 210 ml นะคะ นี่นะคะ รถเชฟ captiva ดีเซลนะคะ ถ้าเป็นรถต่างประเทศนะคะ หรือว่าบางประเทศนะคะ ที่เป็นพวงมาลัยซ้ายนะคะ ก็จะใช้น้ำมันอยู่ที่ 150 นะคะ ถ้าภายในประเทศไทยประเทศนะคะ หรือว่า บางประเทศเหมือนกันนะคะ ก็จะใช้น้ำมันอยู่ที่ 210 ml นะคะ ถ้าจะให้ดีนะคะ ก็จะต้องล้างระบบนะคะ จากด้านหน้านะคะ ไปด้านหลังถึงตู้หลังเลยนะคะ เพราะว่าเราจะได้คำนวณน้ำมันคอมที่ถูกต้องนะคะ ตัวลูกปืนที่ดังนะคะ จะเห็นว่าตัวจระบีนะคะ หมดอายุการใช้งานนะคะ เริ่มซึมออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยว ตัวซินนะคะ ก็ยังแห้งอยู่นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองเช็ครั่วคอมแอร์ดูอีกทีนะคะ ในส่วนของชุดคลัตช์นะคะ เดี๋ยวเราก็จะจัดการเปลี่ยนตัวชุดคลัตช์ใหม่นะคะ แผงแอร์ของรถเชฟนะคะ เดี๋ยวเราจะฉีดล้างทำความสะอาด แล้วก็นำไปเช็ครั่วนะคะ ตู้หลังของรถเชฟนะคะ เดี๋ยวเราจะฉีดล้างทำความสะอาดแล้วก็เช็ครั่วนะคะ เช็ครั่วตู้แอร์หน้าตู้แอร์หลังของรถเชฟ captiva นะคะ
จ้า ที่มันหรอ แม่ลูก
ตู้หลังไม่รั่วนะคะ
ลูกมียิงกับแม่กวยตีนแล้วก็มีตุ๊กตา
ตู้หน้าก็ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ
แล้วก็มันยื่นเมื่อยน้องผู้ชาย ลาตาไม่รอ
เช็ครั่วแผงแอร์ของรถเชฟ captiva นะคะ แผงแอร์ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ เช็ครั่วคอมแอร์ของรถเชฟ captiva นะคะ คอมแอร์ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ ชุดอะไหล่มาตรฐานที่จัดให้ในงานซ่อมแอร์ของรถเชฟ captiva คันนี้ค่ะ หลักๆนะคะในตัวไส้กรองนะคะ ก็จะค่อนข้างดำนะคะ แล้วก็มีเศษอลูมิเนียมนะคะ ส่วนตัวใหม่ที่เราเลือกใช้นะคะ ก็เป็นมาตรฐาน GM นะคะ ก็จะมีน้ำยาล้างระบบนะคะ เราต้องล้างระบบภายในสาย ตู้หน้าตู้หลังแผงแอร์นะคะ เพราะว่าตัวภายในระบบนะคะ ก็ค่อนข้างดำนะคะ แล้วก็จะมี expansion valve ตู้หน้านะคะ เราก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐาน GM นะคะ แล้วก็วาล์วตู้หลังนะคะ ก็เลือกใช้ GM นะคะ แล้วก็จะมีชุดคลัตช์นะคะ ที่ตัวลูกปืนมีเสียงดังนะคะ แล้วก็ตัวจระบีนะคะ เริ่มหมดอายุการใช้งานนะคะ ซึมออกมาข้างนอกแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่ที่เราจะจัดลงรถให้ลูกค้านะคะ แล้วก็จะมีตัวลูกยางโอลิงนะคะ ที่เปลี่ยนตามข้อต่อต่างๆนะคะ ในส่วนของตัวกรองแอร์นะคะ เราก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานโปรเทคนะคะ สามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้นะคะ ยังมีชุดสายน้ำยาแอร์เข้าออกคอมอีก1ชุดนะคะ ชุดสายน้ำยาแอร์ของรถเชฟ captiva ดีเซลนะคะ ตัวสายด้านบนนะคะ ก็จะเป็นสายเก่านะคะที่รั่วนะคะ แล้วก็มีการ เปลี่ยนมาแล้วนะคะ มีการซ่อมมาแล้วนะคะ ส่วนตัวสายด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นตัวสายใหม่นะคะ ที่เราจะจัดลงรถให้ลูกค้านะคะ ตรงตามรุ่นนะคะ มี รับประกันนะคะ แล้วก็เป็นสายมาตรฐานนะคะ ไม่ต้องดัดแปลงนะคะ นี่นะคะ เป็นสายมาตรฐานนะคะ ไม่ต้องดัดแปลงนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวเก่านะคะ ที่มีข้อต่อแบบนี้นะคะ ตัวใหม่เรานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เข้ารูปแบบนี้เลยนะคะ หัวสายนะคะ ก็จะตรงตามรุ่นนะคะ ของรถเชฟ captiva ดีเซลนะคะ แล้วก็ตัวเก่านะคะ จะมีข้อต่อแบบนี้นะคะ ส่วนตัวใหม่จะเป็นตัวย้ำแบบนี้นะคะ ลดการรั่วซึมนะคะ เซตอะไหล่ของรถเชฟ captiva ดีเซลนะคะ
ระบบนะคะที่ล้างออกมาจากภายในแผงแอร์นะคะ ดูสภาพสีนะคะดำเหมือนไส้กรองไดเออร์นะคะ นี่นะคะเราล้างออกมาจากด้านในนะคะ ก็คือล้างเนี่ยค่ะภายในเนี่ยค่ะเป็นซี่เป็นซี่แบบนี้นะคะ ออกมาเดี๋ยวช่างจัดการล้างให้ใสสะอาดนะคะ น้ำที่3นะคะ ก็ยังดำอยู่นะคะ ล้างระบบภายในแผงนะคะ มาถึง น้ำเกือบจะใสแล้วนะคะ น้ำยาล้างระบบที่ใช้ล้างภายในแผงให้ใสสะอาดนะคะ ค่อนข้างใช้เยอะนะคะ เพราะในระบบ สกปรกนะคะ และก็ดำมากๆนะคะ ล้างระบบภายในตู้แอร์นะคะ ค่อนข้างสกปรกเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจัดการ ล้างทำความสะอาด ให้ใสนะคะ เริ่มใสขึ้นมาแล้วนะคะ ภายในตู้แอร์ ล้างระบบภายในตู้หลังนะคะ น้ำยาล้างระบบที่ออกมานะคะ ก็ไม่ต่างจากแผงนะคะ สกปรกนะคะ และดำมากๆนะคะ
เช็ครั่วตู้แอร์หน้าตู้แอร์หลังหลังจากที่เราล้างระบบแล้วก็เปลี่ยนตัว expansion valve นะคะ ตู้หลังไม่รั่วไม่ซึมนะคะ ตู้หน้าก็ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ เช็ครั่วแผงแอร์หลังจากล้างระบบนะคะ แล้วก็เปลี่ยนตัวไส้กรองไดเออร์ใหม่นะคะ แผงแอร์ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ
ปิดก่อนละ นี่มันออกใต้จิ๊บปุ๊บ
ล้างระบบภายในสายนะคะ
ไอ้ปิดละออกใต้จิ๊บอ่ะ โอเค
เอาป่ะ
นี่เป็นน้ำที่เราล้างภายในสายนะคะ
ด้านในรถนะคะ เรายกหน้าปัดออกนะคะ เราก็จัดการดูดฝุ่นทำความสะอาดนะคะ ด้านหลังรถนะคะ เราก็จัดการดูดฝุ่นทำความสะอาดให้นะคะ ตัวอินเตอร์นะคะ เราก็จัดการฉีดล้างความสะอาดให้นะคะ ดูสภาพน้ำที่ออกมาจากอินเตอร์นะคะ ดำนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดการเป่าทำความสะอาด แผงหม้อน้ำให้อีกนะคะ
สายน้ำยาแอร์ของรถเชฟนะคะ เราก็ล้างทำความสะอาดให้ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะคะ จัดการเปลี่ยนตัวลูกยาง O-ring ใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ ตู้หลังของรถเชฟนะคะ ประกอบเรียบร้อยนะคะ ตัวตู้นะคะ เราก็ล้างระบบภายในนะคะ เปลี่ยนตัววาล์วนะคะ แล้วก็เช็ครั่วให้เรียบร้อยนะคะ คอมแอร์ของรถเชฟ captiva ดีเซลนะคะ หลังจากที่เราจัดการเปลี่ยนชุดคลัตช์ใหม่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ เคลียร์น้ำมันภายในคอมเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะเติมน้ำมันคอมใหม่เข้าไปนะคะ หลังจากที่เราประกอบตู้แอร์เรียบร้อยนะคะ เราก็จะยกตัวคอนโซลขึ้นไปประกอบบนรถนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไป
แผงหม้อน้ำของรถเชฟนะคะ เป่าปิดทำความสะอาดให้นะคะ
เอาไปเลยเอาไปเอาในก่อนเลย
รถเชฟ captiva ดีเซลนะคะ หลังจากที่เราจัดการเปลี่ยนตัวอะไหล่เรียบร้อยนะคะ เราก็เลือกใช้น้ำยาแอร์เคลียร์นะคะ น้ำยาแอร์มาตรฐานจากญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวเราจะถอยออกไปฉีดล้างทำความสะอาดแผงหน้านะคะ พร้อมตัดค่ะ พร้อมทำงานค่ะ แล้วก็จะมีเปลี่ยนสายน้ำยาแอร์1เส้นนะคะ ก็คือตัวสายนี้นะคะ ที่เป็นสายกลางกับสายใหญ่นะคะ ที่มาเป็นคู่นะคะ ส่วนสายนี้นะคะ เราก็ล้างระบบภายในนะคะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดภายนอกให้เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้นะคะ อุณหภูมิภายในรถก็อยู่ที่ 7 องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 27 องศานะคะ อุณหภูมิตู้หลังนะคะ ก็อยู่ที่ 11 องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 29 องศานะคะ ตอนนี้นะคะ อุณหภูมิตู้หลังอยู่ที่ 12 องศา ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 25 องศา
น้ำออกมาอย่างดำเลยนะ ถือว่าน้ำเริ่มใสแล้วนะครับ น้ำดำๆนี่ออกไปเยอะแล้วครับ เนี่ยน้ำดำๆนี่ออกไปเยอะละ ถือว่าเอาน้ำดำๆที่เป็นฝุ่นที่เกาะ หม้อน้ำเกาะอินเตอร์เกาะแผงแอร์นะฮะออกมาเยอะเลย เมื่อเช้า อินเตอร์ก็ออกมาล้างทีแล้วนะฮะแผงแอร์ก็ล้างแล้วนะครับ ถือว่ายังมีฝุ่นดำๆเกาะอยู่เยอะอยู่ แต่ตอนนี้สะอาดแล้วนะครับ